สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Rei REAL ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Anti-Mage Persona ตามที่สัญญาไว้นะครับผม ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ส่วนตัวแล้วผมก็เล่น Anti-Mage ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ด้วยครับผม ไป let's go
I won't let you down. I'll make it quick. Let's move. We don't have time to waste. Let's make some. These guys can't keep up with me. We have a plan, right?
Your bottom tower is under attack.
I bring an end to
อืม
Now to find your fathers. On it.
สวยลังไป ข้างล่าง
ต้นไม้มันเสือกไม่มีช่องว่าง
I've got this.
ไม่มีมานาวอยว่ะ แต่เบิร์นได้เรื่อยๆ
Let's get to work.
เฮ้ย
Yes.
อืม
It's the little things in life. Wonderful.
Your middle tower is under attack.
On my way.
อื ม
Won't let you down. No problem. Back to basics. Let's make some gold.
โอ้ยติดพิษ
โอ้โห
สวยแล้ว
วาร์ป
ไม่มี
มีด้วย
อุ้ยรอด
เฮ้ยพอแล้ว
Oh, good.
เฮ้ย เฮ้ย
Let's make some gold.
อุ้ย
Easy. The scary thing is, you think you're good at this.
โอ้
Oh,
Surrender or die.
Dire's courier got killed. Those things are
ติดคูลดาวน์ด้วยนะเฮ้ย
Let's go.
อืม
Not yet. You challenge me?
แล้วมันตีหมดจริงๆใช่ไหมน่ะ
อืม
I'm ready. I didn't spend all this time training just to
มานาหมด นั่นแหละ
โอ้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 
Warrior has been killed.
My
โอ้โอ้โดนใบด้วยนะน่ะ
I understand.
แย่แล้ว ที่ผ่านแล้ว
Stop these bastards.
อืม เฮ้ย
Oh man, I hope this stuff washes off.
เชนฟรอส
I'm taking this
โอ้โหเชี่ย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 
ตัวว่าถอย ตัวว่าถอย ตัวว่าถอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ละ
อ้าวอ้าว
อืม
อ้าว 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 อ้าว
Don't be mad.
เฮ้ยใครมาตามมาเมื่อกี้เนี่ยต้องถอยเอาถอยเกอ
Moving into position.
เฮ้ย เสียงวาร์ปได้ยินเปล่า เอส เอฟ
เย็น
Time to waste.
มากันให้หมดอ่ะมันวาร์ปลงกันเพียบเลยอ่ะป้อมบนอ่ะยังจะต่อกันจริงๆเหรอ
I'll make short.
ฮัลโหล
เอาดิ เอาดิ
เอาก็ได้ครับ
เฮ้ย โดนโดนทับอ่ะ
อะไรเป็น Berserker Call
On my way.
Berserker Call โห แย่นะฮะ
อืม
อุ้ย เต็มหน้าเลย
โอ้ย
Yes.
ไอ้เหี้ย
Your bottom tower is under attack.
You're no match for me. The tower is under attack. I'm ready.
อุ้ย สวย
ไม่มี Berserker Call แล้ว
เยี่ยม
You really should look at your bottom tower.
We're under attack. Show no mercy.
Your bottom tower is under
อืม
Echo save. I don't fear death. I'll make it quick. Let's make some gold.
หืม หืมหืมหืมมาดิ
เดี๋ยว
เออเห็นเลนดรอปไหม
I've waited for this moment.
เอานี่คืนไป
เออไม่มีใครเห็นแอกคอพื้นนะฮะไม่มีใครเห็นทั้งนั้นนะฮะ
Yes, the anti-mage would be.
หนึ่ง อุ้ย
I go
อุ้ย ช่วยดูลุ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 
On.
ว้าเอ๊ะ
เออ สโล รอแป๊บ รอแป๊บ ใจเย็น
โอ้ Deja vu I just been in this place before
I'm ready.
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เอามึงก็ได้
Silver Edge. On it.
โอ้ยตายก็ได้
The enemy's bottom tower is
ฉันตายแล้วไอ้เหี้ยสี่เส้น
You
อืม
เฮ้ยเป็นเดินอันติมาแล้ว อันติมาแล้ว ไดฟ์แล้ว
เฮ้ย
โอ้โห อยู่ดีๆก็โดน shut the fuck up
อืม
It's time to end.
กำลังไป
Let's make some gold.
อุ้ย
Away.
โอ้ย
Not so fast. Hope you turn to magic.
เอ้ยเชี่ย
Known better. I'm coming for you.
ถอยถอยถอย
There's nothing I can't do.
เออ
อ้าว
Let's stop these bastards. I don't bow to magic.
สเปเกต
I don't fear. No. Of course.
ตอนแรก กดสามตอนกระโดดขึ้นไปแต่ทำไมมันไม่ออกวะ หรือเล็บตูยังยาวไปอยู่อีก <laughs> ไปเกี่ยวโดนปุ่มอื่นเหรอไอ
ไม่น่า นะ
The enemy's bottom tower is gone. You did the right thing.
ตอนบิงตอนบิงขึ้นเนี่ยกดสามแล้วนะมันไม่ออกอ่ะโอ้โหดีนะที่มันไม่ใช่จังหวะแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเข้าใจเยอะ
มัน
That Radiant's courier.
อืม
อืม
I'm taking you down. I'm ready.
เสียงหัวเราะแล้วเนี่ย นึกว่า Anti-Mage เด็ก
Let's stop these bastards.
เอ้ยไม่ใช่นะนึกว่า Invoke เด็ก
There's me.
The enemy's middle tower didn't know what hit.
ตอบเลย ตอบก็ได้นะ
ต่อได้
You really should look at your bottom tower.
On it.
Your bottom tower has fallen.
มันมีเลือด อย่าง ปีศาจขนาดนี้
Ready to fight.
โอ้ย โจ๊ะ อุ้ย
Why?
โอ้ย
เจ็บ
อะไรกดใส่เบ็ดเมล
ใช่
It's time.
อายายา
มั่นใจมากไปหน่อย ไม่นึกว่าจะเจ็บขนาดนี้ ใช่ โคตรเจ็บเลย คือเบสเมลมันจะสะท้อนเป็น เวทมนต์ไม่ใช่เหรอวะ หรือหรือเปล่า
ไม่ใช่
I've got this.
ไม่ใช่แหละแต่มัน สงสัยจะแรงเกิน
Satanic.
ไม่ต้อง
Let's keep moving.
กำลังไปบวกได้ไหม
โอ้ชิบหายแล้วไงล่ะ
We're under attack.
<laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยเดินโดน Berserker Call
Work on me. Would it kill someone to heal me?
You can't do that. Let's make some gold. Easy.
อืม ถ้าติดตันนะ
Fight till the end.
เชียเอ้ย <laughs> เฮ้ยลืมว่ามันก็ลืมเปลี่ยนของเลยนี่หว่า เอ่อ
I don't have time
The enemy's middle tower won't be making any more appearances.
รีเลือดแบบศีรษะ
You have to try it. Yeah, counter magic was my first lesson. Now you're This is what I trained for. We're under attack.
The enemy's middle barracks are no more.
Of course.
The enemy's middle barracks have fallen.
I won't be defeated. Only one of us will survive. What won't be
The enemy's bottom tower has fallen.
I'm ready.
มี Berserker's Call เฮ้ยไม่ใช่ Battle Hunger ว่ะ โอ้ย โอ้ย คิดมีแต่เฮียแต่เฮีย
I'm ready. Yet. I've got this.
Buy back เอส เอฟ buy back
Easy.
The enemy's bottom
อืม
You know me.
อืม
นี่เนี่ยความรู้สึกของคนที่โดนเผาหัวเนี่ย แม่งเอ้ยน่ารำคาญชิบหาย
โอ้มัน buy back อีกแล้ว
Let's get to work.
The enemy's bottom barracks have fallen.
This is what I trained for.
ตูจะกด skill สามทุกครั้งที่ cooldown มาเลยดีไหมเนี่ย รู้สึกหมั่นไส้
ก็ดีนะ
On it.
โอ้โอ้โอ้
This won't work on me. Ready to fight.
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเอ้า
เอ้าติดอะไรเนี่ย เอ้า
เอ้า
ฮะอย่างวะ
<laughs> ลูบิกจะมาคอไง หรือเปล่า
เออ มั้ง ไม่ใช่ เดี๋ยวเมื่อกี้มันมันไม่ได้ก๊อป Berserker's Call ไปนะ อะไรวะ
เออ
ถามว่างงไหมก็ก็งงอยู่
งงอยู่
The enemy's middle tower has fallen.
ว้าว
I knew you could do it.
โอ้ my
Courier has been killed.
god
You have no power. Let's stop.
พี่บวม ไอ้ตัวปลอมนี่หว่าเกือบแล้ว เกือบแล้ว เอ้ยไอ้นี่มัน
The battle continues.
ชื่อว่าเนี่ย
คอได้ไหม
I won't let you down.
โจ๊ะโจ๊ะ อุ้ย
Yes.
ต้องถอยแล้วไม่ไหว
Yes, places.
The enemy's top tower just
มีเงินอยู่เจ็ดพันห้าแล้วโนว่าเอาไงดีควรช้อปปิ้งก่อนไหม
เออ เก็บไว้
Yes.
ลงทุน โอ้ยเชี่ยมันมึงฮุกไก่สัตว์
You can't do it. Let's make them work.
อืม พอจะสัมผัสไม่โดน
The enemy's middle tower won't be making any more appearances.
Yes. They will yield or they will die.
อืม โอเคเราเอ็นกันเถอะโอ้โหมันไม่ยอม
You've made
เย่จบ
Radiant victory!
<laughs>
ลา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  ลา
Was never worried for a second.
อ่า